เหนียวนุ่มนะพี่น้อง แซ่บอีหลี เด้อพี่น้อง มากินนำกัน น้ำยาขนมจีนตีนไก่จ้า ว้า ปัว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับหนูคือเก่านะคะในช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์ มื้อนี้หนูพากินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่จ้าฮ้อนๆเลยพี่น้องหัวแต่เฮ็ดแล้ว น่ะลืมข้าวปุ้น ก่อนกินก็อย่าลืมน้ำปลาร้าหนูมิเชลแล้วก็ขนมจีนหนูมิเชลนะพี่น้องเส้นเล็กเหนียวนุ่มเส้นบ่หยาบเชื่อหนูโลดจ้า กินอันไอ้ของหนูนี่บ่มีผิดหวังเพราะหนูเป็นคนมักกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นหนูนี่แซ่บเส้นเล็กเหนียวนุ่มอีหลีบ่หยาบคือหนังสติ๊กอีหลีพี่น้องอีหลี บ่คนมันดอก โอ้หอนๆเนี่ย ฮ้อน เส้นแซ่บแซ่บพี่น้องนุ่มนุ่ม ข้าวปุ้นหนูนะ จัดโปรพี่น้อง แต่ก่อนขาย35ใส่ฉลองปีใหม่ ชดเชยโควิดเนาะพี่น้องโควิดมาอีก4 ห่อร้อยพี่น้อง แซ่บอีหลี ไผทันได้ซิมซื้อลองซิมเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลีจ้ะ อย่าว่าหนูคุยอีกละ อีหลีแซ่บเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะพี่น้อง เหมือนเส้นสดเลยอะ อารมณ์เหมือนเส้นสดเลยพี่น้องเส้นสด สูตรบ่ขึ้น แซ่บคัก น้ำปลาร้านี่ออกนัว ฝาแดงสูตรเข้มข้น ฝาแดงขวดละ40 บาทไทยตำกระแซบ ฝาทองขวดละ35 3ขวด100พี่น้อง ข้าวปุ้นห่อละ25 4ห่อ100เนี่ยอยากกินเส้นข้าวปุ้นแซ่บๆคือหนูนี่สั่งมาเลยพี่น้อง สั่งบ่เป็นก็บอกร้านเบิ่งได้จ้ะหนูจะเอาทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปหนูได้ กดเข้ามาโลด ห่อเดียวก็ส่งขวดเดียวก็ส่งพี่น้อง แซ่บอีหลี หนูมักมีคนกินข้าวปุ้น เหมือนเส้นสดเลย เคยกินของไผ่หยาบๆไม่กินของหนูบ่หยาบเลยพี่น้อง เส้นนุ่มๆ เดี๋ยวก็จะว่าสีขาวแค่แลนแท้ แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น นัวๆ สีมันเป็นแบบนี้แต่อร่อย ใครอยากกินเส้นข้าวปุ้นแซ่บๆสั่งมาเด้อพี่น้อง ใครอยู่สิงคโปร์สั่งหนูได้ อยู่ไทยหนูก็ส่งหนูไม่เห็น พี่นั่งส่งให้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศหนูก็ส่งนะคะ ใครอยากได้ ส่งมา เสียงลูกสาวตื่นละ น้ำมันเหี่ย เหี่ยออก เดี๋ยวอีว่ามันเป็นสีขาวแค่เล่น มันเป็นตาแซ่บ หนูเฮ็ดข้นอยู่เด้พี่น้อง มา มีความอยากขายของพี่น้อง ลูกสาวตื่นละ จะได้ไปเอานั่งเหรอขอกินสักคำก่อนนะคะ ไปเอาลูกละ แซ่บคัก เฮ้ย เฮ้ยเฮ็ดแซ่บคักเฮ็ดแซ่บเนี่ย สั่งผัวบ่กินน้ำเป็นเด้อพี่น้อง พี่เดียว แซ่บจังสิเว้ย โอ้คำนี้ไปแล้วพี่น้อง เอากัน ไปละจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ้าฝากน้ำปลาร้าหนูมิเชลน้ำในเด้อจ้า แล้วก็เส้นข้าวปุ้นจ้า เส้นเล็กเหนียวนุ่มไม่หยาบนะคะสนใจติดต่อสั่งซื้อได้คลิปไอ้หนูจะแปะลิงก์ เว้าผิดจ้าไอ้หนูจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย